สวัสดีค่ะ พี่อี้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึง เจ็ด อาชีพนะคะ ที่จะมาแรงในโลก Metaverse ในอนาคตค่ะ หรือว่าตอนนี้ก็มีมาแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือนักออกแบบเกมค่ะ หรือว่า game designer นะคะ อย่างที่สองก็คือวิศวกรซอฟต์แวร์นะคะ Software Engineering ค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือผู้ผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่า Product Manager นะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิตมานะคะ เอ็น เอฟ ที Strategist นะคะ คือนักวางแผนกลยุทธ์ เอ็น เอฟ ที ค่ะ Blockchain Engineer นะคะ วิศวกร Blockchain ค่ะ Specialist Digital Designer นะคะ หรือว่า Digital Graphic Designer ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือ Smart Contract Lawyer นะคะ ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ เจ็ด อาชีพนี้นะคะ ก็คือไม่ตกงานแน่นอนค่ะ คอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไร แล้ววิดีโอหน้านะคะ พี่จะมาพูดถึงมหาวิทยาลัยจีนที่สอนสาขาที่มาแรงในอนาคตนะคะ เพราะว่าเรียนไปแล้วจะได้ไม่ตกงานกันนะคะ อย่าลืม follow พี่อี้ไว้นะคะ หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย